กระสอบนี้
มาเดี๋ยวขอเทนะครับขออนุญาต
เทเลยเหรอ
เทเลย
หูย
ไม่เทให้ดูครับ
ไอ้ที่เทไว้ยังรื้อไม่หมดเลยจ้า
นี่ครับก็งานเหมาเรามานะมือเป็นตั้งๆเลยนี่คืออะไรวะ
อือหือโอ้โหโอ้ยทำไมมันเป็นกองงั้นนะ
ไม่รู้อะ
คืออะไร ลองเทดูดิ โอ้ยโอ้โหลูกค้า
ขออีกกระสอบก็ได้ครับ
สุดยอด
ไม่สะใจ
อุ้ยอันนี้เหมือนพวกข้อปลายท่อแบบนูโวอะไรพวกนี้เลยอะ
ใช่นะครับกระสอบนี้ที่เราเหมาเว้ย <laughs> ที่เราเหมามานะครับงานเราเหมามานะครับนี่ ถ้าเปิดขายแยกกระสอบนะให้สุ่มได้นะครับกระสอบละ 3,000 เฮ้ยวันนั้นบอกเท่าไหร่วะ 3,500 นะครับวันนี้ 3,000 ลดราคาให้เขาอีกนะกระสอบละ 3,000 สุ่มมานะดูดิอ่ะ3,000 จะได้อะไร
อืม
นะครับถ้าสุ่มนะผมเหมามานะจริงๆมันกระสอบมันก็
โอ้โห อุ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย
อะไรไม่รู้อ่ะ
อือหือลูกค้า
นี่ สายอันนี้ ดูดิสภาพมันแบบ
แพ็กเกจน้องไม่ไหวแล้วจ้า
พอ เก็บน้องไม่ไหวนะเพราะเหมา